สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็รวบรวมเอารถเหล็กมาจอเร็ตสีดำมาให้ชมกัน 20 แบบโอ้โหนะ สีดำก็เป็นสีที่ดูขรึมดูเท่นะ ดูคลาสสิกน่าสะสมอีกสีหนึ่งอะมาดู 20 แบบที่พี่กิตเอามาให้ดู มีคันไหนบ้างอะมาดูคันแรกครับทุกคน นี่นะ คันนี้คือ Honda Civic Type R คันสีดำแม่ขอบล้อสีแดงโคตรเท่โคตรเท่นี่นะ ด้านหลังตรงนี้เขาเขียน Civic Type R แม่ข้างหลังเปิดได้นะ Civic Type R นี่ นะครับ สีดำโคตรเท่นะ นี่ครับโคตรสวยนะครับนี่ สีดำสนิทเลยนะ Civic Type R ครับ นะใครชอบสีดำนะ มาดูคันที่2ครับ คันนี้เป็น Ford Mustang ตัววินเทจคลาสสิกนะครับทุกคนนะนี่ตัวรถจะเป็นคันสีดำแล้วก็มีแถบคาดสีขาวๆข้างในนี่จะเป็นเบาะแดงนะข้างในเป็นสีแดงครับทุกคนนะแล้วก็รุ่นนี้เปิดประตูข้างได้ โคตรเท่นะดูสิครับทุกคน โอ้โหสีดำแล้วคลาสสิกด้วยนะ นี่ครับโอ้โหรายละเอียดใช้ได้นะ นี่ตัดกับสีดำนี่ เท่ใช้ได้ Ford Mustang ตัวคลาสสิกตัวนี้นะนะครับมาดูคันที่3ครับทุกคนคันที่3โอ้ย ตัวนี้แจมแจมนะ Mercedes-Benz G63 Brabus นะโอ้โห เป็นคันสีดำนะครับจะใช้ตัวอักษร B Brabus นะปกติจะเป็นโลโก้เบนซ์นะครับล้อขอบสีแดงนะล้อขอบสีแดงข้างหลังมียางอะไหล่แล้วก็เขียนว่า Brabus นะ ตัวนี้จะอยู่ในเซตของ Black Edition นะ Black Edition นะครับแล้วก็ G63 เขาจะนี่ครับเปิดฝากระโปรงหน้าได้ทุกคนนี่นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าได้แบบนี้โอ้โหโคตรเท่นะออฟโรดลุยแม่นะครับนะอ่ะคันที่4นะ โอ้คันนี้รถเท่นะรถสปอร์ตนะ Audi R8 แม่เครื่อง V10 ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะนี่ครับ Audi R8 นะ V10 ซะด้วยนี่มีโลโก้ Audi นะ ด้านหน้านะไฟหน้าพลาสติกสวยเลยนะนี่ล้อโคตรเท่เลยทุกคน มีสัญลักษณ์ V10 อยู่บนซุ้มล้อด้วยนะครับ นี่ด้านหลังนะไฟท้ายโลโก้นะแม่โคตรแจม สีดำอันนี้ก็อยู่ในเซตของ Black Edition นะใครอยากได้คันนี้ต้องไปจัดเซตแพ็ค5 Black Edition นะครับทุกคนโอ้โห Audi นะครับ อ่ะคันต่อมา ตรงนี้อาจจะหลายคนอาจจะเคยมีนะนี่ Honda CRZ นี่บอกยี่ห้ออยู่ด้านหน้าเลยโลโก้ Honda CRZ โอ้โห CRZ เอกลักษณ์ของเขาคือจะเปิดด้านหลังได้ตรงนี้ครับทุกคนแม่ไฟท้ายนะมันจะมีล้อหลายแบบนะนี่ล้อซี่ๆนะแบบนี้เป็นล้อซี่ๆนะครับ นะ Honda CRZ นะ โอ้เท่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 ใน Majorette มี Honda มีกี่แบบนะมี CRZ แล้วก็ Type R นะครับทุกคนครับมาดูแบบต่อมานะครับ คันนี้เป็น โอ้ Ford Mustang นะ โอ้นี่ Ford Mustang GT ใช่ไหมนี่ตัวอักษร GT อยู่ตรงนี้ครับทุกคนนะ นะ นี่เป็นรถตำรวจด้วยโอ้โห ดูโลโก้โลโก้แม่โคตรเท่กระจังหน้าโคตรเท่ทุกคน Ford Mustang GT ตำรวจครับตัวนี้นะมีไซเรนอยู่ด้านบนแล้วก็นี่ เปิดได้เปิดประตูข้างได้ครับทุกคนโอ้ยโคตรเท่โคตรเท่นะ Ford Mustang GT ตำรวจนะ นี่ Police Car เนี่ยตัวอักษร Police อยู่ด้านข้าง แจ่มเลยนะอ่ะคันต่อมาเป็น CRZ อีกคันหนึ่งนะ Honda CRZ อีกแบบหนึ่งคันสีดำแม่นะนี่นะนี่นะเปิดด้านหลังได้ครับ CRZ ที่พี่กิตเอามาให้ดูเพราะว่าตัวนี้จะเป็นล้อขอบเงินนะครับซี่ๆนะ จะต่างจากก่อนหน้านี้นะล้อจะต่างกันอยู่นะสีดำเหมือนกันแต่ ล้อต่างกัน นะครับทุกคน คันต่อมา อ่ะตัวนี้เป็น Mercedes-Benz G63 นะตัว G63 ธรรมดาเนี่ยด้านหน้าจะเป็นโลโก้เบนซ์ นะครับแล้วก็ล้อขอบสีเงินนะครับทุกคนสีดำนะครับ นี่นะG63 AMG ยางอะไหล่ นะครับแล้วก็เปิด ฝากระโปรงหน้าได้ จะต่างกับ ตัวบาบัสอยู่นิดหน่อยตรงกระจังหน้านะครับทุกคนนี้เป็นตัว B ใช่ไหมอันนี้เป็นรูปรถเบนซ์ แล้วก็ด้านข้างล้อนะตัวอักษรบาบัสนะ นี่ครับแล้วก็ตรงบริเวณยางอะไหล่ที่ต่างกันนะครับตัวนี้อยู่ใน Black Edition นะครับสีดำมาดูสีดำคันต่อมา ตัวนี้เป็น Ford F150 นะครับนี่ Ford F150 แม่ล้อก็โคตรเท่นะสีดำว่าเท่แล้วล้อโคตรเท่นี่ มี Ford อยู่ข้างหน้าโอ้โหตัวอักษร Ford ใหญ่เต็มกระจังหน้าเลยโคตรเท่นะ กระจกมองข้างด้วยนะ นี่ดูหูด้านหลังกระบะนะแล้วก็ตัวอักษร Ford นะ Ford Raptor Ford F150 Raptor นะล้อโคตรเท่โคตรเท่สีดำนี่แม่ นะโคตรเท่เลยนะคลาสสิก <laughs> โอ้โหนะอ่ะมาดูคันต่อไปครับ นี่โอ้โห คันนี้ก็แจ่มดูเห็นมาแต่ไกลเลยนะ โอ้นะ Dodge นะ Dodge Challenger SRT Demon Dodge Demon นะดูกระจกเป็นสีฟ้าด้วยนะดูไฟหน้าเป็นสีฟ้า ล้อนี่โคตรเท่เลยนะนี่ล้อโคตรเท่เลย Dodge Demon นะเปิดประตูได้เปิดประตูข้างได้ Dodge Demon โอ้โห นี่นะคำว่า Dodge นะตรงนี้ใครอยากได้ต้องไปเอาอยู่ในเซตของ Black Edition อีกละนะครับ Dodge Demon เนี่ย สีดำโคตรเท่ทุกคน นะ นะครับ คันต่อมาโอ้โห นี่ Opel Adam นะทีมฟุตบอลนะ นะนี่ทีมฟุตบอลดอร์ทมุนด์ใช่ไหมทุกคนโอ้โห นะ นี่ครับสีดำนะ นี่ตัวรถนี่ก็เป็น Opel Adam นะครับนี่โอ้นี่ แม่สีดำน่ารักเชียวนะครับนี่เป็นของสโมสรฟุตบอล นะครับนี่ Opel Adam นะครับทุกคนท้องเหลืองนะดำแต่ท้องเหลือง นะครับนี่อ่ะ อีกดำถัดมาโอ้โหคันนี้เท่เท่มาก นิสสัน GTR Nismo โอ้โห เอ้ยเก็บกันหรือเปล่าคันนี้นิสสัน GTR Nismo มีหลายสีนะสีดำนี่ก็เท่ไม่เบาครับทุกคนดูด้านหน้าซะก่อนนี่ รายละเอียดเขาดีนะไฟหน้าแบบพลาสติกครับทุกคนนี่ดูฝากระโปรงหน้านี่โคตรเท่ดูลายด้วยนะ Nismo นะนี่ตัวอักษร GTR โอ้โหดูกระจังหน้าซะก่อน โอ้นี่ใช้ได้เลยนะทุกคนนะ นี่เห็นเป็นแตกๆไหมนี่ปัดน้ำฝนนะไม่ใช่กระจกหน้าแตกนะครับ <laughs> นะครับนี่ด้านข้างโอ้โหล้อแล้วก็มีลายสปอนเซอร์แม่โคตรเท่นะ นะครับนี่สปอยเลอร์หลังด้วยนะรายละเอียดด้านหลังเพียบ Nismo นิสสัน GTR ดูไฟท้ายโอ้โห นะแต่งเต็มแต่งเต็มแล้วก็ นี่ เปิดประตูได้เฉยอีกแม่โอ้โหนะ โคตรเท่เลยดิดูเด็ทุกคน ไม่เบาเลย นะนิสสัน GTR Nismo สีดำ โอ้ฮะ นี่ดูคันถัดมา ฮึบ โอ้คันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเรโนเมแกนนะนี่ครับมีคำว่า เมแกนอยู่ข้างหน้านี่เรโนรถยนต์เรโนเนี่ย โอ้โคตรเท่สีดำนี่ก็น่ารักดีครับ เรโนเมแกนนะ นะครับเปิด ประตูได้ครับทุกคนนี่ เรโนเมแกนนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเรโนคำว่าเมแกนไฟท้ายนะ น่ารักดีนะครับสีดำสนิทเลย นะครับทุกคนครับ ใช้ได้ใช้ได้นะ นะครับเอาดูคันถัดมาอ่ะเห็นลายไฟมาแต่ไกลคันสีดำตัวนี้ก็ Ford Mustang GT ครับคันสีดำแล้วก็ มีลายไฟอยู่ด้านข้างโอ้โหดูสีดำนี้มันช่างคลาสสิกนะ ดำคลับเลยทีเดียวทุกคนครับนี่ด้านข้างเป็นลายไฟนะ Ford Mustang GT ครับนี่ตัวอักษร GT อยู่ด้านหลังไฟท้ายนะครับนี่นะเปิดประตูได้นะ Ford Mustang GT ของ Majorette เนี่ย นะครับเปิดประตูได้ครับโอ้โห นี่ โคตรเท่ดูลายไฟเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยนะครับทุกคนครับแล้วคันถัดมา ไม่ใช่คันเดิมแล้วเนี่ยตัวนี้ Ford Mustang แรกๆเลยสีดำ Ford Mustang ตำรวจนะที่ Majorette ทำออกมาแรกเป็นตัวนี้เป็น Ford Mustang Boss นะ Ford Mustang Boss Police ลาย police ตำรวจนะครับท้ายด้านท้ายก็จะต่างกับ ตัว Mustang GT นิดนึงนะครับกระจังหน้าก็อาจจะ ต่างกันหน่อยนะเดี๋ยวพี่กิตหยิบเทียบให้ดูตัวนี้ตัว GT นะครับตัวนี้ตัวบอสนะครับนี่กระจังหน้านี่ก็เป็นรูปหมาอันนี้นะตัวบอสนี่เป็นสัญลักษณ์อะไรไม่แน่ใจนะนี่ทรงกระจังหน้าก็ต่างกันนิดนึง นะครับด้านข้างก็จะดู คล้ายๆกันนะครับด้านหลัง นี่ตัว GT จะมีตัวอักษร GT นะครับนี่ตัวบอสเนี่ยเป็นไฟสีแดง นะครับ นะครับนี่ มาดูสีดำคันถัดมาโอ้ยตัวนี้เป็น Mercedes-Benz AMG GTR นะครับ Benz GTR สีดำ นะครับทุกคนนี่นะนี่โมเดลใหม่ก็มาได้ไม่นานเหมือนกันนะครับโอ้ย โลโก้เบนซ์เด่นมากนะครับดูที่กระจังหน้าครับทุกคน นี่ด้านข้าง นะ โอ้โหด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้วยนะนี่ไฟท้ายโลโก้เบนซ์ นะครับเบนซ์ GTR สีดำล้อนี่ล้อขอบเงินทุกคน โคตรสวยนะนี่ ตัวนี้ใครอยากได้ต้องไปเอาอยู่ใน Black Edition อีกแล้วนะครับนะ ไม่มีในแพ็คทั่วไปนะครับเบนซ์ GTR สีดำนะครับ โคตรเท่โคตรเท่ มาดูอีกแบบที่เหลือ ชึบ โอ้โหนี่เซเลก้าดำลายสนิมทุกคน โอ้โหโตโยต้าเซเลก้าสีดำลายสนิมเนี่ยอันนี้คือสีไม่ได้สีแตกสีอะไรนะเขาทำมาเป็นแบบสีสนิมนะครับทำออกมาขายนะหลายคนอาจจะเคยเก็บไปแล้วนะครับไฟหน้าดูไฟหน้าแม่รายละเอียดดี GT กระจังหน้าตะแกรงนะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีคาดสีแดง ทำเป็นสนิมกินหลังคาด้วยนะภายในนี่เป็นสีแดงด้วยนะทุกคนดู ล้อก็โคตรคลาสสิกดูลายล้อนะครับ ด้านหลังดูมีไฟท้ายด้วยนะรายละเอียดดีมากนะครับรุ่นนี้ นะครับโตโยต้าเซเลก้าแม่โคตรเท่โคตรเท่ สีดำเราเอาไปแต่งแนวเก่าๆคลาสสิกขึ้นมากนะครับดูดิเปิดประตูได้นะ นี่โอ้โหอันนี้เขาก็ขายนานแล้วนะขายใน ปีก่อนนะครับเป็นลายสนิมโตโยต้าเซเลก้านะครับ นะครับมาดูสีดำที่เหลือ อ่ะโอ้โห ตัวนี้ต้องรู้จักนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวของมาเจเลตคันสีดำครับทุกคน เป็นรถกระบะ4ประตูครับไฮลักซ์รีโวนะครับนี่ ด้านหลังก็มีไฮลักซ์โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะกระบะท้าย นะครับนี่กระบะ สวย นะนี่โอ้โหไฮลักซ์สีดำแจ่มนะครับ สีดำยังไม่หมด นะครับ อ่ะตัวนี้เป็น Toyota FJ นะครับ Toyota FJ โดยมีคำว่า Toyota ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวแม่เป็นสายลุยเลยแหละ นะครับนี่กระจกมองข้าง นะตัวรถสีดำขับเลยแหละ นะนี่มียางอะไหล่มาตัวอักษร FJ มีตัวพ่วงตัวลากมาให้ด้วยนี่ตัว Toyota FJ ก็เพิ่งจำหน่ายไปของปีที่แล้วนี่แหละแม่โคตรเท่นะสายออฟโรดของ Toyota นี่คันนี้เท่มากนะครับ Toyota FJ อ่ะคันสุดท้ายของสีดำนะครับตัวนี้ก็เป็น Ford Mustang GT นะครับตำรวจ จะต่างกับตัว Mustang GT ตำรวจก่อนหน้าอยู่นิดนึงนะอ่ะ นี่ครับโดยรวมก็จะคล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้จะเป็น deluxe car มันจะเป็นล้อยาง นะครับล้อยางนะครับนี่เปิดประตูได้ นะครับ เปิดประตูได้แล้วก็ตัว Deluxe มันจะต่างจากตัวธรรมดานี่คือมันเปิด นี่นะ มันเปิดกระโปรงหลังได้นะตัวธรรมดาเปิดไม่ได้ นะครับ นี่นะครับนี่โอ้โหเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับแต่ตัวนี้เป็นล้อยางนะครับนี่ ล้อยางแล้วก็จะเปิดท้ายได้แบบนี้นะถ้าไม่ใช่ Deluxe Car จะเปิดท้ายไม่ได้ สำหรับ Ford Mustang GT Majorette ครับนี่แหละครับรถเหล็กมาจอเร็ตสีดำทั้ง 20 แบบที่พี่กิตเอามาให้ชมกันใครชอบก็ไปหาเก็บสะสมกันได้ครับสำหรับรถสีดำนี่ก็ดูเท่ดูขรึมดีเหมือนกันครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ